ก่อนนอน ผู้สาวอิเล็กโทนบ้านดอน ใจอ้ายสะอ่อนมันแอบหาคนงาม
ครับอ่าโพสท่าไว้ก่อนลูกโพสท่าไว้ก่อนให้คุณพ่อคุณแม่ได้ถ่ายภาพ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยสะบัดมือหน่อยสะบัดมือหน่อยโอ้โหสวยงามจริงๆยิ้มด้วยครับอ่านะครับ นี่คือผลงานนะครับที่เราพยายามที่จะมอบความสุขนะครับให้กับท่านผู้ปกครองนะครับแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านในโอกาสงานประจำปีคริสต์มาสสัมพันธ์ สองพันสิบห้า ของโรงเรียนเซนต์ยอแซฟมุกดาหารนะครับในครั้งนี้นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วลูกทั้งหมดยืนขึ้นนะครับ
อ่ายืนขึ้นค่ะ
อ่าทั้งหมดตรง อ่าส่งยิ้มนะครับเราจะขอบคุณท่านผู้ชม
มองดูท่านผู้ชมนะคะ
นะครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ปกครองเอ้ยท่านผู้ชมพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะไหว้สวยๆ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้โหไหว้ก็สวยด้วยนะครับ
สวยงามมากเลยนะคะ
ซ้ายหันเลยลูก
ซ้ายหันเลยลูกแล้วก็เลื่อนไปเลยค่ะชิดชิดแถวเลยนะคะ
อ่า ชิดแถวเข้าไปขยับเข้าไปนะครับแล้วก็ลงอย่างระมัดระวังนะครับ ครับก็ยังมีการแสดงอีกมากมายนะครับในช่วงนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนงานคริสต์มาสสัมพันธ์ สองพันสิบห้า ของเรานะครับ ผู้ปกครองเด็กหญิงวันนิสาสัจจมุกดานะครับชั้นป สี่ทับห้านะครับผู้ปกครองเด็กชายคณพัฒน์จันทพันธ์ ชั้นป สามทับห้านะครับ เด็กชายชยานันท์ผิวขำนะครับป หนึ่งทับหนึ่งนะครับ
ขอขอบคุณร้านไมวันสปอร์ตค่ะ ขอขอบคุณร้านหมูทองตลาดเทศบาลสองค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองเด็กหญิงณัฐละณัฐลพัฒน์เด็กชายธัญยศอธิรัตนผล ร้านดูโอดิ้งสตูดิโอค่ะ
ขอขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลครุพันธ์ขอขอบคุณ เอส พี เอส Stationery จำกัดนะครับและขอบคุณ President Bakery จำกัดขอบคุณอู่สาหกิจคาแคร์มุกดาหาร
และล่าสุดนะคะ ขอขอบคุณน้องสเตฟานนะคะ สนับสนุนผู้ปกครองน้องสเตฟานนะคะ สนับสนุนงานในค่ำคืนนี้ ห้าพัน บาทค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการที่จะใช้ ห้องน้ำนะครับของโรงเรียนนะครับที่เพิ่งมาถึงนะครับสำหรับ ห้องน้ำของเรานั้นนะครับก็อยู่อาคารสีส้มตึกสีส้มก็คือที่มีธงชาตินะครับ ซึ่งอยู่ ชั้นที่หนึ่งนะครับทางด้านปีกซ้ายของตึกนะครับ และจุดที่สองก็คืออาคารเซนต์โดมินิกก็คือตึกหลังสีขาวที่อยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีถ้ำพระกุมารนะครับประดับอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านปีกขวาของตึกจะเป็นห้องน้ำชายนะครับปีกซ้ายของตึกนะครับจะเป็นห้องน้ำหญิงและติดกับห้องน้ำชายนะครับก็จะมีตรงกันข้ามกันเป็นห้องน้ำรวมนะครับก็สามารถใช้บริการได้นะครับ
ค่ะสามารถใช้บริการได้นะคะ
และ ท่านผู้ปกครองแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งมาถึงนะครับที่ยังหาโต๊ะไม่เจอนะครับก็ติดต่อสอบถามกับคุณครูของเราได้นะครับ ว่าโต๊ะของท่านนั้นอยู่หมายเลขอะไรโซนไหนนะครับก็ขอจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับโซนทางด้านนี้นะครับติดกับเวทีนะครับเป็นหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหนึ่งร้อยนะครับเป็นของกินนี่โต๊ะจีนนะครับและโซนหลังนะครับด้านขวานะครับก็จะเป็นหมายเลขสองร้อยหนึ่งนะครับถึง
ถึง สามร้อยค่ะ
สามร้อยนะครับฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ติดกับเวทีจะเป็นของ ร้านไพโรจน์โต๊ะจีนนะครับเป็นหมายเลข
สามร้อยหนึ่ง
ถึง สี่ร้อยนะครับไม่ใช่ฮะ
สองร้อย
สองร้อยนะครับ
สองร้อย
ถึงสามร้อยโอ้งงนะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายนะครับเป็นร้านของ อ่า
แม่ดาอ้วนนะคะก็จะเป็นจาก
นะครับ
สามร้อยหนึ่งถึงสี่ร้อยสี่ค่ะ
สี่ร้อย สี่จริงๆแล้วโต๊ะจีนเรากำหนดแค่สี่ร้อยโต๊ะเท่านั้นนะครับเต็มความจุของสนามนะครับส่วนอีกสี่โต๊ะนั้นก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงนะครับก็เลยรับไว้นะครับก็จะอยู่ตรงกลางนี้เลยนะฮะหลังเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับของเบาไหนี่เองนะครับก็ได้ดูภาพยนตร์เต็มจอเลย
หลั่งไหลเข้ามานะคะ ค่ะถ้าเข้าโต๊ะยังไงไม่ถูกนะคะเรามีคุณครูคอยบริการและก็อำนวยความสะดวกให้อยู่นะคะมีปัญหาอะไรขัดข้องสงสัยอะไรก็ถามคุณครูได้นะคะคุณครูก็จะยืนคอยแนะนำและก็คอยต้อนรับท่านผู้ปกครองอยู่นะคะ
ครับช่วงนี้ก็เป็นการแสดงของน้องอนุบาลอยู่นะครับเหลืออีกหนึ่งรายการนะครับตอนนี้น้องอนุบาลของเราก็พร้อมแล้วนะครับจะ
พร้อมหรือยังเนาะ ค่ะก็พร้อมแล้วนะคะพร้อมที่จะขึ้นแล้วนะคะเดินขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้น ทำการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับให้กับท่านผู้ปกครองและก็แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับด้านหน้าเวทีและก็ชื่นชมนะครับลูกๆหลานๆของเรานะครับที่จะมอบความสุขนะครับ ซึ่งเป็นความสุขทางใจเป็นความเอิบอิ่มนะที่เห็นลูกมีความกล้าและแสดงออกจริงๆแล้วถ้าคิดตามตรงนะครับขึ้นมาบนเวทีตรงนี้นะครับถ้าขึ้นมาเฉยๆไม่เป็นอะไรแต่ขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งบนเวทีนี่เป็นเรื่องยากของสำหรับหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับ
แต่เด็กๆของเราน่ารักมากนะคะมีความมั่นใจและก็กล้าแสดงออกมากเลยนะคะ
ครับมี จะมีความกล้านะครับที่แสดงออกนะครับ ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เรานั้นชื่นชมนะครับและก็มุ่งหวังให้ลูกนักเรียนของเรานี้นะครับมี ศักยภาพนะครับในการแสดงออกต่อหน้าสาธารณชนอย่างเต็มที่และมีความมั่นใจนะครับ ครับคริสต์มาสนะครับก็เป็นเทศกาลหนึ่งของ ชาวคริสต์นะครับทั่วโลกนะครับที่รอคอยนะครับในการเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสนะครับซึ่งทุกคนได้ยินคำว่าคริสต์มาสนั้นมันหมายถึงอะไร ในความ เราสองในความหมายนะครับ คริสต์มาสก็คือเป็นการเฉลิมฉลองนะครับวันประสูติหรือว่าวันเกิดของพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นศาสดาสูงสุดนะครับของชาวคริสต์ทั่วโลกนะครับ ซึ่งเป็นวันฉลองที่มีความสำคัญและมีความหมายที่สุดวันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะชาวคริสต์ถือว่า พระเยซูเจ้านั้นไม่ใช่เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดานะครับ ที่ลงมาบังเกิดเหมือนกับเด็กทั่วๆไปนะครับแต่ ในความหมายนั้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับที่ ส่งพระบุตรของพระองค์นะครับของพระเจ้าสูงสุดนั้น ลงมาโดยธรรมชาตินะครับ พระองค์นั้นถึงมาเกิดเป็นมนุษย์แต่โดยธรรมชาตินั้นก็คือเป็นพระเจ้านั่นเองนะครับที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์พิเศษนะครับที่ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับเป็นความเชื่อของชาวคริสต์ทั่วโลกนะครับซึ่งก็เป็นการเฉลิมฉลองนะครับในการบังเกิดของพระเยซูเจ้าด้วยเหตุนี้เองนะครับ
คงจะพร้อมแล้วนะคะสำหรับการแสดงในชุดนี้นะคะพร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมยังลูกๆพร้อมแล้วทั้งหมด
พร้อมแล้วนะคะ
ตรง ครับเตรียมสวัสดีท่านผู้ชมพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดี
สวยงามมากเลยค่ะ
ครับมาก็ถ้าเตรียมเลยนะครับมาในชุดที่เพลงชื่อว่า พริกขี้หนู ดนตรีครับ
สวัสดีสวัสดีอาเซียน เรามาร่วมเรียนกล่าวคำทักทาย Selamat datang ประเทศบรูไน ยังทักทายกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย Selamat siang ฟังสำเนียงทักทายคล้ายกัน สิงคโปร์ ni hao เรียกนั้น เรียกคล้ายกันเวียดนาม xin chào กัมพูชาเรียกសួស្តី
ครับ หลังจากการแสดงชุดนี้เสร็จก็จะเตรียมเข้าสู่พิธีเปิดงานประจำปีของเรานะครับ
ฟังโกเก ฟิลิปปินส์ Kumusta พม่าเรียก မင်္ဂလာပါ ลาวนั้นนะสบายดีสบายดี ส่วนไทยเรานี้ สวัสดีสวัสดี
เชื่ออึบอึบ สุดยอดนะครับสายเยอะๆอึบ เชื่อเชื่อ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู
เชื่อเชื่อ
แม่พริกขี้หนู
เออ
ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
เต็มที่นะครับส่งยิ้มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขนะครับเบิกบานสดชื่นแจ่มใส เชื่อเชื่อ เอามาทีหลังเอาเต็มที่เลยเอ๊ะเอ๊ะ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
โยกลูกโยก
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน
มาทีหลังเครื่องยังไม่ร้อน
แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
โอ้โหนะครับมองไปด้านหน้าเวทีลูกมองหน้าไปหน้าเวทีนะครับโพสท่าหน่อย
อ่ะโพสท่าสวยค่ะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยทำรูปหัวใจ
อ่ะยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วยค่ะ
นะครับ ตอนนี้พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่กำลังถ่ายภาพเรานะครับไว้เป็นที่ระลึกเอามองมองกล้องก่อนให้ถ่ายอย่างถ่ายรูปอย่างเต็มที่บันทึกภาพไว้นะครับมีทั้งไฟล์วิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะครับ
สุดยอดเลยนะคะ
เป็นความสุขนะครับแล้วก็เปิดดูนะครับเพื่อนึกถึงความสุขในวันนี้ด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนยืนขึ้นนะครับ
อ่ะต้องยืนขึ้นค่ะ
ทั้งหมดตรง เตรียมขอบคุณท่านผู้ชมพร้อมกันนะครับ หนึ่งสองสาม ขอบพระคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ชุดนี้ด้วยค่ะ
ครับ กับการแสดงของเรานะครับก็เพิ่งผ่านไปนะครับไม่กี่รายการนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
เก่งมากเลยนะคะ
ซึ่งกำหนดการของเรานั้นก็ จะมีพิธีเปิดนะครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับโดยประมาณนะครับในช่วงนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับ พักผ่อนที่ โต๊ะจีนนะครับที่ท่านได้สนับสนุนมานะครับก็มีทั้งหมด โต๊ะจีนนะครับก็สี่ร้อยสี่โต๊ะนะครับก็เชิญอิ่มอร่อยกับ
อาหารอร่อยอร่อยของเราในค่ำคืนนี้นะคะ
อาหาร ครับที่เราคัดสรรมาให้นะครับจาก ร้านโต๊ะจีนกินนี่นะครับ ตองหนึ่งนะครับคุณไพโรจน์และคุณครัวครัวของแม่อ้วนแม่ดาอ้วนใช่ไหมฮะนะครับ
ใช่ค่ะและตองหนึ่งสเต็กนะคะแล้วก็ไพโรจน์นะคะ
ตองหนึ่งสเต็กนะครับ
ทั้งสี่เจ้าเลยนะคะ
วันนี้อากาศอบอุ่นเหลือเกินนะครับเป็นบรรยากาศที่เหมาะสมนะครับที่เรานั้นนั่งทานอาหาร
เข้ากับเทศกาล
ครับเทศกาลถ้าเป็นอย่างเมื่อวานนี้ <laughs> โอ้หนักไปนะครับ ขึ้นบนเวทีขาสั่นเลยนะฮะเมื่อวานนี้ ที่ลูกนักเรียนของเราซ้อมนะครับด้านหน้าเวทีน่าเห็นอกเห็นใจจริงๆเลยนะครับ
แต่เด็กๆก็น่ารักนะคะ
ครับ
สู้ทุกอย่างนะคะเก่งมากเลยนะคะ
ก็ พยายามที่จะทำให้ทุกคนที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้มีความสุข
มีความสุขมากที่สุดนะคะ
นะครับเป็นต้นเป็นความสุขทางใจนะครับซึ่งคำว่าคริสต์มาสนั้นก็แปลว่าความสงบสันติสุขทางจิตใจมากกว่าทางด้านกายนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีประดับประดาไฟแสงสีหรือว่ามีเครื่องบันเทิงหรือว่า อาหารอร่อยแต่ก็ยังไม่เท่ากับความสุขทางใจนะครับที่ได้รับ
ค่ะอิ่มใจมากกว่านะคะขออนุญาต
นะครับ ครับเชิญนะฮะ
คุณครูพิทยาแป๊บหนึ่งนะคะน้องน้ำนะคะน้องน้ำป สี่ทับสองนะคะ พบผู้ปกครองด้านข้างเวทีด้วยค่ะ น้องน้ำนิธิพัฒน์นะคะพวกสวัสดิ์นะคะพบผู้ปกครองด้านข้างเวทีด้วยนะคะ ในช่วงนี้เราขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยกันก่อนไหมคะ
ครับ กับทุกนะครับ
ทุกครั้งที่เรามีการจัดคริสต์มาสสัมพันธ์นะคะในช่วงเทศกาลแห่งความรักและแบ่งแบ่งปันนะคะในช่วงนี้ของชาวคริสต์หรือว่าพี่น้องเราชาวคาทอลิกนะคะก็จะเป็นการแสดงออกซึ่งความรักนะคะที่มอบให้แก่กันและกัน
ครับ
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ
ครับ เพราะว่า
พวกเรามีความยินดีและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ผู้ปกครองนะคะมีน้ำใจหลั่งไหลมาให้ความรักและความเมตตากับคณะครูผู้บริหารและก็เป็นกำลังใจให้กับลูกๆนักเรียนของเราในค่ำคืนนี้นะคะ
ครับเพราะว่าแก่นแท้ของการเฉลิมฉลองคริสต์มาสของชาวคริสต์นั้นนะก็คือความรักนะครับความรักเป็นสิ่งสำคัญนะครับความรักที่ต้องแสดงออกต่อเพื่อนพี่น้องนะครับไม่ใช่พูดอย่างเดียวก็มีการปฏิบัติด้วยนะครับถึงจะเป็นความรักที่แท้จริงนะครับซึ่งทำโดยตนให้เหมือนกับพระศาสดาของชาวคริสต์ก็คือพระเยซูเจ้านะครับที่ยอมลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อความรักก็คือเพื่อมนุษย์นะครับโดยความเชื่อของชาวคริสต์นั้นว่าพระองค์ทรงลงมาบังเกิดมนุษย์เพื่อไถ่บาปมนุษย์นะครับให้พ้นจากความชั่วร้ายจากสิ่งต่างๆครับในโอกาสนี้นะครับชาวคริสต์ก็เลยมีการเฉลิมฉลองนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรามาขอบคุณผู้สนับสนุนงานคริสต์มาสสัมพันธ์สองพันสิบห้าของเราในครั้งนี้นะครับคุณครู
ค่ะขอขอบพระคุณผู้ปกครองเด็กหญิงวันนิสาสัจจะมุกดานะคะ ขอขอบคุณผู้ปกครองเด็กชายคณพัฒน์จันทพันธ์ค่ะ
ครับขอบคุณเด็กชายชยานันท์ผิวขำนะครับขอบคุณร้านไมวันสปอร์ตนะครับขอบคุณร้านหมูทอง
ขอขอบพระคุณผู้ปกครองเด็กหญิงณัฐลพัฒน์เด็กชายธัญยศอธิรัตนผลร้านดูโอเวดดิ้งสตูดิโอค่ะ
ครับขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลครุภัณฑ์นะครับขอบคุณ เอส พี เอส Stationery จำกัดขอบคุณ President Bakery จำกัดมหาชนครับ
ขอขอบพระคุณอู่สหกิจคาแคร์มุกดาหารและขอขอบพระคุณผู้ปกครองน้องสเตฟานนักเรียนชั้นป หก นะคะที่ให้การสนับสนุนงานในค่ำคืนนี้
ครับ ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือขอบคุณท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านนะครับที่สนับสนุนโต๊ะจีนของโรงเรียนของเรานะครับ
ในค่ำคืนนี้นะคะ
จน ครับ จนอะไรนะเขาเรียกว่า ไม่พอกับความ
ท่วมท้นนะคะท่วมท้นนะคะ
ครับไม่พอกับความต้องการ
น้ำใจหลั่งไหลมานะคะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
คุณครูก็รู้สึกดีใจและก็อิ่มบุญอิ่มใจนะคะที่พบปะผู้ปกครองในค่ำคืนนี้
ครับ
หลายๆหน้าหลายๆตา
ครับก็ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงดีนะครับ
ค่ะ ไม่รู้จะตอบแทนท่านผู้ปกครองยังไงนะคะ
และ รวมทั้งศิษย์เก่าด้วยนะครับ
ศิษย์เก่าก็มาให้กำลังใจคุณครูมากมายนะคะ
อ่า ครับ ต้องขอบคุณศิษย์เก่านะศิษย์เก่าศิษย์เก่าและศิษย์เก่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นศิษย์เก่าและลูกก็มาเป็นศิษย์เก่านะครับของโรงเรียนของเรานะครับ
ครูยายค่ะครูย่า
แก่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะครูยายค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับก็ในค่ำคืนเดียวกันนี้ครับโรงเรียนในเครือเซนต์แซฟของเรานะครับที่สกลนครนะครับเซนต์แซฟสกลนครก็จัดคริสต์มาสเหมือนกัน ที่โรงเรียนเซนต์แซฟกาฬสินธุ์นะครับก็จัดเช่นเดียวกันและโรงเรียนของเราก็จัดขึ้นฉันก็มีอยู่สามแห่งนะครับในสถานที่ที่เป็นในส่วนที่ของ คาทอลิกปกครองนะครับก็จะมีการเฉลิมฉลอง งานคริสต์มาสตามโอกาสตามความเหมาะสมจริงๆแล้ววันคริสต์มาสก็คือตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับของทุกปีที่กำหนดขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองการมาเกิดของพระเยซูเจ้านะครับ
เอาละค่ะ เพื่อเอ่อก่อนที่เราจะถึงพิธีเปิดก็จะปล่อยการแสดงอีกหนึ่งรายการนะคะ
ครับเพื่อเป็นมอบความสุขด้านหน้าเวทีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ดีไหมคะ มอบความสุขให้กับท่านผู้ปกครองอีกหนึ่งรายการนะคะของพี่ปหนึ่งนะคะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนขึ้นมาเลยนะคะนักแสดงนะคะเดินขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมีการจับหางบัตร ท่านผู้ปกครองอย่าเพิ่งกลับนะคะ เพราะว่ารางวัลของเราถ้าออกแล้วก็คือ ถ้าไม่มารับก็สละสิทธิ์เลยนะคะ เราก็จะจับไปเรื่อยๆนะคะ รางวัลต้องออกให้หมดสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับตอนนี้นักแสดงของเรานะครับก็ มีเยอะนะฮะกำลังทยอยขึ้นมานะครับบนเวทีนะครับเพื่อที่จะมอบความ